ความเข้มน้อเสื่อมไปคือเกลือกันสินเท่า เอาเป็นแนวนอนินบ่แม่นเป็นหินก้อน นะ หลับบ่เป็นบ่อนให้ไผเอ้ยบ่เป็นก้อยให้ไผแซ่ขอเป็นแพ้แผ่นผ้าพื้นเข้าให้แม่ทรง นะแล้วจังมาคุณแม่ค่ะคุณแม่ขา นะแม่นางเอ้ยละดงใดหกว่านั้นสาวจันที่บ่เอินยางให้คนลือแต่ในทางว่าเป็นยิ่งที่ถูกต้องตาพองมือมิงมอน พ่อแม่อาบน้ำหอนถึงป่าก้อนบุตรธิดาขอบูชาคำจาบ่รู้บุญคุณแก้ว ซื้อว่าแนวบ่หนีเสื้อเสือไล่บ่หนีเราพันบ่ยอมหนีเผาพักกระเดาทุกตนบ่คมหน่อยกะส่วนลาย แม่นว่าแม่สิเบาให้ลูกบ่เกียดหรือคงถือเป็นคำอบรมบ่แม่นเป็นคำปล่อย ลูกที่ดีก็คือใส่ประดับพ่อพ่อและแม่พากันจำเอาไว้แน่บุตรธิดาน้อทุกข่ายทั้งหลายแหล่นั่นก็ได้ เมากับเพิ่นอย่าเบา ให้สิได้โหดอกมุนมัง นะ คือดังฉันสาวจันที่ผู้ที่หวังเอาบุญน้อง เอาให้กองโอ โยเป็นของโตหมดทุกอย่างเป็นจังใดก็ตามสร้างเอาคือคำพ่อแม่เบา โอ อันหุ่นเขา ลา สิลางมุมนั่นละนา ศรัทธา โยมโอ โอ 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 เอ็นนอ
บัดนี้ นะ ละในตอนนี้สิขอเว้ากันยังความสวมบทบาทโอกาสคงเมา เลี้ยวก็คงบ้างอย่าด่าใน อิมนาละเบื้องแรกในตอนนี้ฉันขอเป็นต้นไม้ที่ต้นโคตรเบาใน การตัวไปบัดไปตรงจังคอยฟังดอกก่อนสิ ละเจ้าวรันสุริยะผู้เป็นน้องเสจันท่าตามนาทีคอยสัวเป็นดีก่อนทอเดินอย่าเฝ้าให้บาดยังเบาเอ่ยทะลำเนื้อ อินนาข เป็นไอ้น้อยน้อยซ้ำแต่หากตรงบ่จักเต็มขอเล่นเกมบทวงอย่าว่าฉันดอกเป็นบ้าลาขาวนี่ฉันท่าสอยฟังสมอยพี่สาวอ้อยโอ้ยเดโนจันที่วันน้ำอ้อยสิขอสมตื่มบักนาว ละฟังพี่สาวเอ้ยเบ้าจังแม่นหนวกหัวลายมันกะสร้างบอดต่างไม่มันเกิดพวกงูคนสมัยนี้ไผสิดีกะดีแม่บอกเคยแค่สัมพอไงหูเอ้ยโน สร้างบ่ปิดดอกกับไว้ ยามมันเบาบ่อยากฟัง ละเทศมือนี้ขอเป็นเขากาบางแล้วตั้งแต่สิเป็นห่วง ราคาในคนมาเก็บเกี่ยวเอาไปตำหนึ่งขอเป็นสาวเด้อใจถึงหรือว่าสาวจอมซาลองลงมาเป็นจอมเย็นหรือฉันเมาดอกบ่เมียนไผสิเจอยอดนักษา กะมาเมียบ่อนเคียน เสียขวาทาเกียไรหอดเมียผู้เตือนสอนซื้อบาบอดที่เคยคันเฮ็ดจังไดสิบานได้ละเหนียวบาไฟแต่เคยหอดบ่หอนยินคือน้ำทากลางมันดำดอกจังมือโอ้ยลือแล้วจังสีขาวโอ้ยอินลาลาพอประดุงเอ้ยอินลาลาเทศมือนี้หอดบอนหาวกะสีหาวซ้ำผูกเบาสิกว่าอย่างยิ่งกะคนคือกันดังผู้ชายทั้งสิ้นตีนมือมีเสมอเพียงบอนผิดกันกะคือเพศนอกนั้นเหมือนดังดาบอย่ามาห้ามกะสั่งตาม พี่น้องบ้านหนองอาดเอ้ยอินนะโอ้ยเดโนเมียนไผ่ลืมพ่อแม่ห้ามบ่เห็นว่าสิเสียให้ขันเมียนตายกันเมื่อเฮียงสิริเมียนบ่มีผู้เป็นกลางนะละจันทานังกะจังว่าเฮ็ดผิดทางกะตามคอยย่างผิดหอยกะตามยาสาวจันทาเป็นลูกลาบ่ฟังเจ้า อยากหาลง เอ็มนะ ละดงหลวงบ่ขาดเถิงไผสิฟ้าดอกเนี้ยวใดให้ดีกันเหมือนบ่วันมีคนค้านรัฐบาลบ่เป็นก้าวทางสภาก็ต้องโจทย์สิมาโท ไฟข้านเป็นไผ่แล้วจังสิยอม เอิม ละเนียวสิเบากอมกอมบ่เห็นห้องของความหมายไผสิตายเป็นโบราณกะจังตายมันเลวสาวจันทาบอกว่ามันเลวหาบางเข้ากะต้องเลื่อนแม่สิวานามึงพี่สิวานาดานก็ขอข้านดอกละมึง ละเทศมือนี้พี่น้องบ้านหนองตาเอ้ยแม่นว่าไผสิเบาพื้นบอกเคยตึงคนขาสิขอจะเป็นตามนึกบอกเอิ้นไผดอกทั้งสิ้นบ่ได้ใส่กุญแจรินสิขอจะเป็นตามชอบสมพ่อตอบก็ต้องโตสมพ่อสู่ก็ต้องทำละสมพ่อตามจะลงตามให้เฮาบานทั้งเหตุความสิฟังความอย่างนอกคนยานได้ดีย้อนความเบาเสื้อเฮ็ดหยังแม่เล่าเท่าอันฟังมีบ่ติมปากบ่อึดอยากแต่เรื่องเบาคุยอ้างว่าเกิดโดน พ่อแม่เอ้ยไผสีเขียดเขียดโลดเด้อเมียโซนขันพยากสั่งฉันบ่ได้เสียเงินพันข่อยบ่เคยสอนย้อนผู้เขียนก่อนเบิดมาเว้าพ่อกะมีสีบอกว่าละเจ้าว่าหลานสุริยา นะสาวจันทาเด้อผัวน้อง บ่ยอม แพ้ แค่ ผัวได้ นั่นละนาง นาพวกหา ผีข้าง โอ้ เออ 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 โอ้ เห็นน้อง แม่รัฐบาลก็เป็นก้าวทั้งสภาพกะต้องโจทย์สิมาโทษไฟข้านเป็นไผแนวจังสิยอมแนวสิเมากอมกอมบ่เห็นความของความหมาย ไผสิตายเป็นโบราณกะจังตายให้มันเลวสาวจันท่าเบาว่ามันเลวหาบางข้าวกะต้องลืมไผสิวานามื่นไผสิวานาดานก็ขอข้านดอกละมื่นเจ้าเลี้ยงข่อยเจ้าก็เลี้ยงได้ตั้งแต่เพียงร่างกายส่วนจิตใจข่อยเจ้าจะสามารถสั่งเอาเลยถ่อแม่
เออแม่นความลูกความเต้าหันละนางเอ้ยพ่อแม่เลี้ยงพวกเจ้าได้ก็เลี้ยงได้แต่เพียงร่างกายส่วนจิตใจเป็นของเจ้าแม่บอกแล้วเจ้าบ่เอาน้ำก็บ่เป็นหยังดอกนาง
แม่
เออ
บุญกฐินลูกเต้าพ่อพวง ใช่ล่ะ เพิ่นมีเทศสามเข้ามาตัวน่ะแม่แนวเจ้ามาเพิ่นเทศบ่ายโมงเที่ยงนี่ตัวเจ้าคือบ่ไปล่ะแม่บ่แม่นหลวงพ่อเพิ่นเทศได้ครึ่งเรื่องล่ะบ่
เออแม่ก็ว่าสิไปอยู่นั่นล่ะแต่ว่าสอนลูกสอนเต้าแล้วจังสิไปสันเดนาง
เออเอากระต้าหมากไปนั่งแน่ล่ะแม
เอ่อเออเออเอาแม่
อันเงินน้อยน่ะเตรียมไป ไว้ไปเตรียมสมบ้านติดผึ่งติดเทียนหยอดย่างหลวงพ่อน้ำตัว
เอาแม่มาบ่มีเงินหน่อยแต่ละนางฮะเนี่ย
ปวดไปแรกน้องพอสุทัศน์พอสุพล
เอาบัน บันหาเพิ่นบ่มีเลยละนางฮะเนี่ย
เอาแรกน้ำพา
เออเออเออเอาจันที่เอ้ย
จ๋าแม่
แม่สิไปฟังเทศน์ฟังธรรมน้ำพีน้ำนองเพิ่นเด้ออีนางผู้เป็นเอื้อยอยู่งานอยู่สั้นมีหยังก็บอกก็สอนน้องเอาเด้อนางเด้อ
จ้าแม่ว่าต้องห่วงทั้งบ้านทั้งสองหนูสิบอกสิสอนน้องเองดอกแม่จ๋าแม่ไปฟังเทศน์ฟังธรรมโลดแม่ ไปแล้วไปแล้วพอสุดท้ายแม่ข่อยไปฟังเทศน์แล้วเหลือแต่ข่อยกับน้องสองคนข่อยสิเว้ากับน้องข่อยเบิ่งจักบาทกันนะ จันท่า จันท่าคนสวยของเอื้อย
มีอย่างอีผู้ให้ของบ้านหนองตา
โอ้ยมันโลกแบบเย้ยแต่เนี่ยยี่แม่ไปฟังเทศน์แล้วเหลือเฮาสองคนเวลาเอื้อยมีแนวสิเว้ากับโตได้บ่นี่
เมาอย่างอีกคะเนี่ย
เอากับว่าหันที่จันท่าบอกนะอีแม่เอื้อยเห็นดีเห็นงามน้ำโตเบิดได้น้องลา
โอ้ยแม่นานี่บ่มีอย่างสติเดียวมันยิ่งหมูตัวนี้เนี่ยมันก็เปลี่ยนสีคือกระป๋องก้า
เย้ยเพราะได้เปลี่ยนสีเบ้าเรื่องอยากได้ผัวเพื่อแหงอยากได้ค่ะ
นั่นแล้วซอยข่อยเรื่อยๆซอยข่อยเนี่ยผู้ว่าเห็นว่าสิมาขออยู่ร้อยกระทงแล้วนี่
เมื่ออีกแค่ผู้บ่าวมาขอตัวเด้อ
เป็นอย่าง
ขั้นไปที่แม่เห็นหน้าลูกเขยขั้นเราประมาณหน้าลูกเขยจ้างถ้าตัวสิได้ผัวเด้อล่ะ
แม่นตีเออเอาจุ่มพวกผู้บ่าวข่อยกับไข่อยู่เนี่ยล่ะ
อันจุ่มไหนล่ะนะ
เรื่องใสเนี่ย
เรื่องใส
เออ
ป้า
จุ่มพ่อประดับใส
เออจะไปเอาจุ่มเรื่องใสเดี๋ยวจะเรียนจุ่มเรื่องใส
แม่นข่อยก็มาเสียวสูงอันหน้าสีนั่นล่ะแต่ว่าคือสิบ่มาข่อยดอกจุ่มผู้ซอย
เออ อันลา
เออ
เย่สิบอกขั้นตัวอย่างไร แล่นลงไปน้ำกันกรุงเทพมหานครไปเห็นงานน้ำกันเลยล่ะ
เฮ้ย คนพ่อหน้าขาพ่อผืนจะได้จะมาแลนน้ำผู้บ่าวมันนี่แต่บ้านที่เมื่อเพิ่นสิบ่เบ้าพื้นตี
โอ้ยสิมาเอาพื้นจังไหนบ้านน้องตาคดีที่อย่างมันบ้องบ้องหัวซ่าเข้าดอกลา
ตี
เออ
ท่านจะสั่นไง
จ้า
ท่านข่อยบ่อยู่แล้วจะดูแลอีแม่ที่ดีเด้อ
บ่ต้องห่วงเอสิเลย
ถ้าข่อยไปบ่มงก็บ่เป็นกามาเจ้าได้ถิ่นเจ้าปาก
เอ้ยสัญญาล่ะเอ้ยสิบ่มีวันถิ่มน้อง
สัญญานะ
สัญญาสิ
จริงนะ
จริงสิ
จริงซื้อ
จริงสิ
เอ้ย
จ้า
บ่ไปเด้อ
จ้าจ้าไป
ถ้าอีแม่เล่ากลับมาเจ้าก็อย่าว่าข่อยแล้วนะผู้บ้านนี่
โอ้ยเอ้ยสิบ่บอกละเอ้ยสิเบาเดี๋ยวแต่เดี๋ยวดีๆให้น้องให้นุ่งนั่นละ
เออเออ เมื่อสาวจันทาได้พูดกับผู้เป็นพี่สาวอยู่ต่อมาได้หนีตามผู้ชายไปไม่อะไรจะดีกับคำที่แม่สอนก็มีนักการละบัดนี้แล
ไปแล้วแม่นั่นนี่ไปแล้วเห็นตะหลังไวไวน้องข่อยไปแล้ว ข่อยสวงเลยข่อยสวงเลย จังไหนจังมาข่อยสวงว่าที่แม่นาลีอีจันท่าอีน้องนาโง่เถื่อข่อยตัวแรงน้ำผู้เบาเจ้าที่เบิ้งมามุมมั่งมรดกของอีแม่มันสิตกเป็นของไผ่ข้าก็เป็นของอีจันที่คนสลาดคนนี้เจ้าบาคือข่อยบ่แม่ ข่อยมาแล้วคนโง่มันย่อมตกเป็นเหยื่อของคนฉลาด ขั้นแม่นที่แม่กลับมาจากฟังผีฟังธรรมนี่เนาะข่อยอิสระทาห้องทำทาให้ข่อยสิตอแหลข่อยสิตัวอีแม่ไว้อีจันท่าตีขุมตาข่อยแซงให้อีแม่ล้มอีแม่ตายพวกเจ้าคิดเบิ่งเด้อแม่ขั้นแม่ข่อยบอกความจริงเนาะว่าข่อยบอกน้องแลนหนีน้ำผู้เบาจากที่ข่อยสิได้พ้องมูลพ้องมรดกมันบ่แม่นได้แม่นาลีข่อยที่ถือตัดออกจากลูกจากเต้า นี่ฉะนั้นเราข่อยต้องตัวตัวเท่านั้นที่ครองโลกในตัวมือนี่นะยายขั้นแม่นเรากลับมาจากฟังเทศฟังธรรมอยู่เนาะขั้นเรามาถามความจริงผู้ใดมือนี่ขั้นพี่น้องบ้านน้องตาผู้ใดบอกความจริงแม่ข่อยเด้อเจอกันเลยกับอีจันทีชัยราชก็วันนี้แหละนะเจอกันเลย เมื่อสาวจันทีคิดได้เช่นนั้นก็ได้นั่งรอมารดากลับมาจากฟังธรรมก็มีนะกาลบัดนี้แล